มาต่อกันที่พัณณินโควาพิทักษ์เทศนักเทนนิสสาวไทยก็คว้ารองแชมป์ในรายการนานาชาติที่เมืองทองธานีครับ การแข่งขันเทนนิสนานาชาติสัปดาห์ที่ สาม ในรายการ ไอ ที เอฟ Women's World Tennis Tour ชิงเงินรางวัลรวมประมาณกว่า ห้าแสน บาทนะครับที่ศูนย์พัฒนากีฬาเทนนิสแห่งชาติเมืองทองธานี หญิงเดี่ยวในรอบชิงชนะเลิศพัณณินโควาพิทักษ์เทศนักเทนนิสสาวไทยวัย ยี่สิบสอง ปีมืออันดับ หกร้อยแปดสิบเอ็ด ของโลกเจอกับคริสเตียนาชิโดโรวาดาวรุ่งวัย สิบแปด ปีมืออันดับ หก ของรายการ โดยแมตช์นี้พัณณินสู้อย่างเต็มที่ครับแต่ไม่สามารถหยุดฟอร์มการเล่นที่ร้อนแรง ของ ซิโดโรวาไว้ได้ครับแพ้ไป ศูนย์ต่อสอง เซต สามหก และ สองต่อหก นะครับคริสเตียนาซิโดโรวาได้ครองแชมป์หญิงเดี่ยวเป็นรายการที่สองพร้อมรับเงินรางวัลประมาณ แปดหมื่น บาท และคะแนนสะสมอันดับโลก สิบห้า คะแนน ขณะที่พัณณินรองแชมป์รับเงินรางวัลประมาณ ห้าหมื่น บาท และคะแนนสะสม สิบ แต้มครับ ส่วนในรายการเดียวกันนี้พัณณินสามารถคว้าแชมป์หญิงคู่มาครองได้สำเร็จครับจับคู่กับคิมนารีนักหวดสาวเกาหลีใต้ โดยเป็นแชมป์หญิงคู่สัปดาห์ที่สองติดต่อกันของพัณณินโควาพิทักษ์เทศด้วยครับ